โอ้โห ขัดใจกองแช่งนะครับเซอร์จิมแรทคลิฟแย้มให้เวลารูเบนอโมริมสามปีนะ เยอะมากๆเซอร์จิมแรทคลิฟครับผู้ถือหุ้นแมนยูนะครับกล่าวสนับสนุนการทำงานของรูเบนอโมริมกุนซือเก้าอี้ร้อนพร้อมบอกว่าต้องอดทนท่ามกลางฤดูกาลที่สุดท้าทาย บอสเจ๋งอโมริมครับเป่าปากโล่งอกเลยภายหลังชนะซันเดอร์แลนด์ สองศูนย์ เกมก่อนเบรกทีมชาติทำให้ขยับมาอยู่อันดับสิบบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก่อนหน้านี้เขาพาทีมแพ้สามจากหกเกมแรกในพรีเมียร์ลีกแถมตกรอบคาราบาวครับจากการแพ้แพ้กริมสบี้ทาวน์ทำให้อนาคตสั่นคลอนอย่างหนักมากๆล่าสุดครับทางเซอร์จิมแรทคลิฟเจ้าของร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบอกว่า เขาไม่ได้มีฤดูกาลที่ดีที่สุดหรอกนะรูเบนจำเป็นต้องแสดงออกมาว่าเขาคือโค้ชชั้นยอดในช่วงเวลาสามปีนั่นคือที่ที่ผมอยากอยู่ พวกสื่อนั้นบางทีผมก็ไม่เข้าใจหรอกพวกเขาต้องการความสำเร็จชั่วข้ามคืน พวกเขาคิดว่ามันเป็นสวิตช์ไฟคุณรู้ไหมคุณสับสวิตช์แล้ววันพรุ่งนี้ทุกอย่างมันก็โรยด้วยกลีบกุหลาบไปทั้งหมด คุณไม่รู้คุณไม่สามารถบริหารสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบตอบสนองทันทีต่อพวกสื่อมวลชนที่พูดจารุนแรงกับใครคนหนึ่งได้ทุกสัปดาห์หรอกนะ เมื่อถูกถามว่าหากตระกูลเกลเซอร์สั่งให้ไล่บอสเจ๋งอโมริมออกไปจะทำยังไง มหาเศรษฐีดังกล่าวก็บอกว่า มันจะไม่เกิดขึ้นหรอกนะพวกเราเป็นคนท้องถิ่นและพวกเขาอยู่อีกฟากมหาสมุทรมันห่างไกลมากที่จะพยายามจัดการสโมสรฟุตบอลที่ใหญ่และก็ซับซ้อนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราอยู่ตรงนี้ด้วยการมีความคิดที่สมเหตุสมผล มีอะไรก็ใช้เหตุผลคุยกัน พวกเขามีชื่อเสียงไม่ค่อยดีแต่พวกเขาเป็นคนดีมากนะ และพวกเขามี passion อย่างยิ่ง กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของเซอร์จิมแรทคลิฟนะครับได้พูดถึง รูเบนอโมริมนะครับผม ก็รอติดตามครับให้เวลาอโมริมสามปีนะครับสำหรับทางเซอร์จิมแรทคลิฟครับ ไปดูข่าวสารของซิโก้เรเกรอนกันหน่อยนะจากด้านของอินเตอร์ไมอามี่ครับล่าสุดเหมือนตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับกับทาง เรเกรอนนะครับสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบแปด ครับ ซิโก้เรเกรอนครับแบ็กซ้ายชาวสเปนครับตอบตกลงมาร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่สโมสรดังแห่งเมเจอร์ลีกสหรัฐครับ ก็คาดว่าสัญญาจะถึงปี สองพันยี่สิบแปด สื่ออย่างสกายสปอร์ตอังกฤษครับรายงานบอกว่าอินเตอร์ไมอามี่สโมสรที่มีเดวิดเบคแฮมเป็นประธานแล้วก็เป็นเจ้าของร่วมครับได้เปิดการเจรจาขั้นสูงกับซิเกโอเรเกรอนและตอนนี้แบ็กซ้ายชาวสเปนอย่างเรเกรอนตอบรับข้อเสนอสัญญาระยะเวลาสามปีครึ่งเป็นที่เรียบร้อย เรเกรอนปัจจุบันอยู่ในสถานะไม่มีทีมนะครับหลังจากหมดสัญญากับท็อตแนมฮอตสเปอร์สิ้นสุดเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและตอนนี้ใกล้จะเปิดตัวเป็นผู้เล่นใหม่ของอินเตอร์ไมอามี่ในสัญญาจนจบฤดูกาล สองพ พันยี่สิบแปด แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบแปด ปีอย่างเรกิรอนครับย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับสเปอร์ในปี สองพันยี่สิบ ลงเล่นไป เจ็ดสิบสาม เกมรวมทุกรายการ ระหว่างนั้นถูกปล่อยตัวไปอยู่กับแอตมาดริด แมนยู แล้วก็เบรนท์ฟอร์ด แต่ไม่มีทีมใดซื้อขาดนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับอยู่กับสเปอร์ตลอดทั้งซีซั่น ลงเล่นไปเพียง หก เกมรวมทุกรายการ เป็นการลงตัวจริง หนึ่ง เกมในพรีเมียร์ลีก แล้วก็ หนึ่ง เกมใน เอฟ เอ คัพ นะครับสำหรับเซกิโอ เรเกรอนนะครับโอ้หายหน้าหายตาไปเยอะเลย พอไม่ได้ลงไปตัวจริง แล้วก็ไม่ได้อยู่ในแผนด้วยนะครับของอังเก้ปอสเตโกกู รวมไปถึงยุคแฟรงค์นี่ก็หมดสัญญาไปแล้วนะครับ ไปดูผลงานของเรเกรอนที่สหรัฐต่อแล้วกันนะครับ ตอนนี้จะไปอยู่กับทาง เมสซี่นะครับอ่ะร่วมงานกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับผม มาดริดบาซ่าได้เปรียบคู่แข่งแย่งตัวเซนฟรีมาร์เกฮีนะครับ รายงานจากสกายสปอร์ตครับสื่ออังกฤษรายงานบอกว่าเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นอยู่ในจุดที่ได้เปรียบสโมสรในพรีเมียร์ลีกแล้วในการคว้าตัวมาร์เกฮีเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษในช่วงกลางปีหน้า รายงานบอกว่าชุดขาว บาซ่าแล้วก็บาเยิร์นเนาะสามสโมสรยักษ์ใหญ่เนี่ยแสดงความสนใจมาร์เกฮีดูเหมือนว่าจะมีข้อได้เปรียบสำคัญเพราะสามารถตกลงสัญญาล่วงหน้ากับทางมาร์เกฮีได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป ขณะที่สโมสรพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจอยู่จะต้องรอจนผู้เล่นเนี่ยหมดสัญญาในวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ถึงจะสามารถดำเนินการเจรจาอย่างเป็นทางการได้นะแต่ทีมต่างแดนเนี่ยคุยได้เลยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไป ตามรายงานก็บอกว่ามาร์เกฮีมีแนวโน้มจะจะพิจารณาการย้ายไปเล่นให้กับสโมสรในลาลิก้านะครับเพราะมาดริดกับทางบาร์ซ่าถือว่าเป็นสโมสรในฝันของผู้เล่นส่วนใหญ่อยู่แล้วดังนั้นครับทั้งสองทีมนะจึงยิ่งได้เปรียบมากขึ้นในการเซ็นสัญญามาร์เกฮีแบบไม่มีค่าตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคริสตัลพาเลซจะเสียเกฮีแน่ๆในปี สองพันยี่สิบหก แต่จะได้ค่าตัวในจำนวนที่เหมาะสมหากพิจารณาขายในเดือนมกราคมนี้ก่อนผู้เล่นหมดสัญญา หก เดือนนะครับถือว่าเป็นช่องทางที่สโมสรพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องพยายามชิงความได้เปรียบให้ได้นะครับอืม ก็รอดูแล้วกันนะครับในส่วนนี้ของทาง มาร์เกฮีนะเพราะว่าถ้าโดนบาซ่าโดนมาดริดตามจีบเนี่ย โอ้ยากที่จะปฏิเสธนะถ้ารอไปคุยในเดือนมกราคมแล้ว นักเตะตกลงปลงใจกับทีมต่างแดนเรียบร้อยครับต้นสังกัดไม่มีโอกาสทำอะไรได้ทั้งนั้นนะครับถ้าว่าเจรจาไปแล้วเรียบร้อยแล้วคุยกันเรียบร้อยนะครับยังไงคุณก็ต้องรีบขายในตลาดหน้าหนาวถ้าคุณอยากจะได้เม็ดเงินจำนวนจำนวนหนึ่งนะสำหรับทางคริสตัลพาเลซครับก็รอดูในระยะยาวแล้วกันเนาะ ไปดูข่าวสารของตัวตึงลอนดอนกันหน่อยริชาร์ลิซอนครับถูกออร์แลนโดตามจีบซัมเมอร์ปีหน้านะครับ ริชาร์ลิซอนครับศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับตกเป็นเป้าหมายการเสริมทีมของออร์แลนโดซิตี้สโมสรเมเจอร์ลีกในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังครับรายงานบอกว่าออร์แลนโดซิตี้สโมสรจากเมเจอร์ลีกสหรัฐครับแสดงความสนใจและต้องการดึงตัวริชาร์ลิซอนศูนย์หน้าบราซิลเข้ามาเสริมแนวรุกในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก ตามแผนการที่วางเอาไว้ แต่รายงานก็บอกว่าผู้บริหารของสโมสรออร์แลนโดซิตี้ครับได้นำแผนเสนองานเนี่ยให้กับริชาร์ลิสันแล้วก็ทางด้านของริคาโดโมเรราผู้ผอกีฬาสโมสรเนี่ย ให้ ให้ให้พูดคุยละนะให้พูดคุยกับตัวแทนของนักเตะมาแล้วและต้องการนัดพบอีกครั้งในกรุงลอนดอน อย่างไรก็ตามครับอุปสรรคสำคัญคือริชาร์ลิสันกำลังอยู่ในวัยแค่ ยี่สิบแปด ปีครับช่วงพีคที่สุดของอาชีพนักฟุตบอลและยังถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกด้วยดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากนะครับที่จะก้าวเท้าออกจากลีกยุโรปไปเล่นในเมเจอร์ลีกสหรัฐ ลีกที่มักจะถูกมองว่าเป็นปลายทางสุดท้ายของนักฟุตบอลนะครับ ริชาร์ลิสันครับย้ายจากท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันมาอยู่กับสเปอร์ตอนนั้นค่าตัวสูงมากนะหกสิบล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมายังไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีอย่างสม่ำเสมอได้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวเงียบเดี๋ยวยิงนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะอาการบาดเจ็บแต่ในช่วงต้นซีซั่นนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีหลังจากยิงไปแล้วสามประตูในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ถือว่ารอติดตามครับโดนออร์แลนโดตามจีบนะ สำหรับทางตัวตึงลอนดอนริชาร์ลิสันนะ รอดูว่าจะจบยังไงนะครับสำหรับ สถานการณ์ความสนใจนี้ รอติดตามได้เลยครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับพี่น้อง